สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาแต่งหน้าไปด้วยกันก็ตัว
แล้วก็
ref นะคะที่เราแปะไว้อยู่หน้าคลิปนะคะ ก็จะเป็นตัว reference ที่เราอยากแต่งในวันนี้ moisturizer ที่เราเลือกใช้นะคะ
มอย
จะเป็นของ Clear Note นะคะ
นี่
ความชุ่มชื้นเรารู้สึกว่ามันก็สมกับราคาของเขาเลยรู้สึกว่ามันคุ้มด้วยนะคะ ความชุ่มชื้นก็ให้มาอย่างดีมากว่ามันให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานเท่าตัวแพงๆไหมส่วนนี้อาจจะยังนะคะ
ถาม ส่วน
แต่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอันนึงเลยสำหรับคนงบน้อยที่ของเรานะคะ ก็จะลองให้น้องนะคะ แห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะลง step ถัดไป
แล้ว
ก็ช่วงที่ถ่ายอยู่นี้นะคะ เราอะมีผิวที่ค่อนข้างแห้งนะคะ จะหยิบตัวรองพื้นฝาม่วงมาใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะเราชอบ
ตัวนี้
finish ผิวของเขานะคะ มันจะทำให้แบบผิวเราอะมันดูแบบไม่ได้ตึบเกินไปนะคะ
ไม่
ให้ความปกปิดแต่ก็ยังมีความบางเบานะคะ แต่ว่าไม่ได้ฉ่ำ glow ขนาดนั้นนะให้ตัว
เขา
texture ว่ามันคือ Lumi Matte ซึ่งอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันแบบยังไง แต่คือ texture ที่เราสัมผัสได้คือมันค่อนข้างบางเบา
มีความ
เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญคือเราชอบหยิบมาใช้เพราะว่าเขาติดทนจริงๆติดทนที่แบบไม่ได้แห้งไม่ได้แบบหนักผิวหน้า
เป็น
อันนี้คือเราชอบใช้มากๆใช้เป็นเบอร์
เรา
115 นะคะทุกคนชอบ
เรา
finish ผิวมากทุกคนผิวมันจะกริบๆนะคะ เนียนๆแบบนี้เลย
เทคนิค
ช่วงนี้หยกชอบใช้มือมากๆนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็แนะนำว่าใช้แปรงเถอะ ก็จะสะอาดกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์นะคะหยกใช้อันนี้บ่อยมาก เป็นของตัว Skintific นะคะ
คือน้อง
เขามีมาให้ทั้งหมด 2 หัวทุกคน แล้วหยกชอบใช้เบอร์ 01W มากๆ มันทำให้หน้ามันป๊อปขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
ก็ลง
ลงบริเวณที่เราไม่มั่นใจอย่างเช่นใต้ตานะคะ หรือร่องแก้มอะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัวพับที่แบบไม่ค่อยกินเนื้อรองพื้น ไม่ค่อยกินเนื้อคอนซีลเลอร์ เป็นตัวที่ลงไปนะคะมันค่อนข้างดีเลยนะทุกคน
ราคามัน
แล้วมันใช้ได้นานมากๆ อันนี้หยกใช้มานานแล้วนะทุกคน หยิบใช้บ่อยมากมา
ก็แวะ
set up หน้านิดนึงนะคะ ด้วยตัวสเปรย์น้ำแร่ของ Q Place ถูกมากทุกคนลองไปตามกันได้ตัว
และ
contour ที่หยกใช้บ่อยมาก แบบตอนนี้คือเห็นตัวตลับเหล็กข้างในแล้ว เพราะว่าแบบหลุมเป็นหลุมไปแล้วทุกคน คือหยกใช้ครบทั้ง4หลุมเลยใช้บ่อยมากๆคิดว่าสาวๆหลายๆคนก็น่าจะเลือกใช้กันแล้วนะ
และ
เพราะว่ามันฮิตมันฮอตมากๆสีที่เราใช้นะคะ
ซึ่ง
เราจะใช้เป็น402 เพราะว่าเราอะ undertone อะมันคือคนผิว warm tone แหละ แต่ว่าชอบแต่งแบบ cool tone มากๆนะคะ ก็อันเนี้ยหยิบซื้อมาตอนนี้ค่อนข้างอินกับ personal color มากๆ ซึ่งมันก็เลยแบบหยิบ 02 มา
เอาจริงๆ
ก็ดีไม่ได้วอกเกินไป ไม่ได้สีเบาเกินไปนะคะ คือสีกำลังดีเลยในการ contour นี้คืองัดดั้งมาแบบดีมากงานคิ้วนะคะ
ตลับ ส่วน
วันนี้เลือกใช้ของ Forte ซึ่ง Forte เขาเคยส่งมาให้เรารีวิวนะคะ ซึ่งเราชอบมากเขาส่งมาให้3สี
ที่เราชอบ
ชอบคือน้องถูกมากๆทุกคน และที่สำคัญก็คือมันมีทั้งแบบปัดนะคะ แล้วก็มีตัวคิ้วให้ด้วยนะคะ
เขียน
แต่สำหรับลุคนี้เราอยากได้สีคิ้วที่มันอ่อนๆนะคะ เราเลยใช้ตัวคาเกะ
ซึ่งเรา
ใช้คาเกะ01นะคะ สีมันจะแบบแอบบวดเลย แต่ว่าสีมันทำให้หน้าละมุนมากๆนะคะทุกคนเปลี่ยนลุคสุดๆ
คือ
แต่มันจะแอบเลอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าชอบที่มันมีความเป็นหวีแบบหวีคิ้วได้ง่ายมากๆนะคะ
มาก
แล้วจะมาลงตาให้มีความ neutral นิดๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตลับของ ODBO ที่เราใช้มาแบบมหากาพย์มาก คือน้องเยินมากๆทุกคน แต่ว่ามันเป็นแบบ palette ที่เป็น multi-look จริงๆ สมชื่อสมคำล่ำลือนะคะ คือมันแต่งได้หลายลุคมาก
ค่ะ
แล้วมันมีความ coral นิดๆด้วยนะคะทุกคนลุคนี้นะคะ
สำหรับ
ตัว reference เราเห็นแบบตาเขามีความ neutral อ่อนๆ แล้วก็เลยลงตัวสีอ่อนๆ ตามที่เราจิ้มให้ดูเลยนะคะ ทุกคนก็จะลงแบบบริเวณทั่วเปลือกตาเลยทุกคนต้อง
คือทุก
trust the process นะคะ ก็คือลงตั้งแต่แบบบนตาแล้วก็ลงล่างตา คือไม่ต้องกลัวว่าสีมันจะชัดเกินไปนะ เวลามัน drop นะทุกคนมันพอดีมากแล้วงานตาเรามันจะเด่นออกมาเลยที่สำคัญนะคะหยกจะใช้ตัวแบบ
แล้วที่
อายแชโดว์ที่สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ มาลงบริเวณล่างตาสร้างเงา dolly eye ซึ่ง trick ที่แบบทำให้ dolly eye มันดูเนียนๆไม่ได้โป๊มากนะคะ คือหยกจะไม่ได้ลงให้มันแบบไปถึงหางตาขนาดนั้นก็คือเน้นบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มเงาเล็กๆนะคะ บริเวณหางตา ซึ่งอันเนี้ยจะไม่ได้ลงบริเวณที่แบบเป็นส่วนของ dolly eye แล้วเราจะมาลงบริเวณชิด หางตาแบบชิดมากๆ เพื่อที่จะเป็นการแบบ ระเบิดหัวตาทุกคนแบบตามันดูโตขึ้นเลย
เพราะว่า
ซึ่งอันเนี้ยก็Forte เหมือนกัน เป็นแบบ Dolly Eye Maker ซึ่งดีมากทุกคนมันเป็นหัวแบบสี matte ที่ไม่มี glitter ไม่ทา
เรา
dolly eye แบบ glitter มาสักพักนึงแล้วเพราะมันค่อนข้างจะแอบโป๊ะแต่ว่าถ่ายรูปก็สวยนะทุกคน
คือ Dolly Eye
แบบ glitter มันเหมาะกับการออกงานเหมาะกับลุค glam glam ซึ่งอันเนี้ยเราอยากให้ลุคมาดูเป็นแบบสาวเกาหลีธรรมชาติธรรมชาติคือสี01เอาอยู่มาก dolly eye คือพุ่งมากๆแล้วนะคะแล้วก็จะมาลงตัวแบบอายไลเนอร์กันอีกสักนิดนะคะอายไลเนอร์เขียนแบบบางๆนะคะ เพราะว่าของ
ลุค
reference นะคะ ค่อนข้างจะแบบแต่งธรรมชาตินะ น่าจะแบบเน้นไปที่แบบงานตาเล็กๆ แล้วก็มีตัวของแบบคอนแทคเลนส์เบาๆนะคะ ก็จะกรีดไปแบบนี้เลยมองตรงนะคะทุกคนแล้วก็ดูกระจกแล้วก็กรีดตาม เส้นของตาได้เลยนะคะ
ถัดมานะ
งานแก้มหยกก็จะใช้ trick ที่หยกทำเองไม่รู้ถูกหรือผิดนะคะ แต่ว่าหยกอ่ะชอบใช้แปรงเล็กๆนะคะ มาจิ้มบริเวณ palette ที่มันนัวๆเข้ากัน เพราะว่าแบบบางทีอ่ะเราหยิบสีแก้มที่มันไม่ค่อยเข้ากับสีตาคือหยกก็เลยเลือกสีที่มันแบบค่อนข้างตรง reference ด้วย แล้วก็เลือกสีที่มันแบบค่อนข้างจะนัวๆนะคะ ใน palette อะหยกมีพอดีก็เลยแต้มๆนะคะ จะเน้นสีอ่อนก่อน แล้วก็เมื่อกี้หยกหยิบแก้มสีเข้มๆมาใช่ไหมทุกคนก็จะลงบริเวณแค่แบบช่วงเนี้ยช่วงหน้าแก้มเล็กๆนะคะ เพื่อให้แก้มมันป๊อปขึ้นแบบ reference เลยทุกคนลงแบบเต็มแก้มนะมันจะโป๊มากมันจะตูดลิงมากนะคะ
ถ้าทุก
แนะนำให้ลงแบบฉีดขอบ dolly eye แบบนี้ แล้วก็ลงเป็นจุดเอา แล้วก็พยายามเกลี่ยให้น้องอะ blend เป็นวงกว้างแทนนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนพอปัดแก้มมันจะ complete look ได้ดีมากขึ้นเลยทุกคนเริ่มเห็นแล้วใช่ปะว่าแบบมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมันเริ่มเป็นแบบ makeup แล้วตอนแรกมันยังงงๆว่าแบบเฮ้ยอะไรอะมาค่ะเสร็จแล้วก็ลงอีกข้างหนึ่งนะคะลงแบบ positioning คล้ายกันเลยแบบเดียวกันเลยนะคะทุกคนก็เพิ่มลูกเล่นนะคะคือหยกก็ชอบเอามาลงปากลงแบบบริเวณคางนะคะสร้างเงาด้วยตัวแบบ brush ที่เราลงเนี่ยแหละมันจะทำให้หน้าเราโคตรนัวเลยทุกคนปัดปัดไปได้เลยนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าสีที่เราลงอ่ะมันไม่ได้แบบสะดุ้งขนาดนั้นแล้วเราอ่ะใช้แปรงที่ไม่ได้จิ้มอะไรเพิ่มฉะนั้นสีมันอ่อนแล้วก็ปัดขนตากันนะคะเริ่มแรกก็ดัดขนตาก่อนนะคะตามปกติเลยนะทุกคนรอบนี้เราจะใช้เป็นมาสคาร่าหัวเหล็กซึ่งเราแนะนำว่าของ
นะคะ ดัด
ODBO คือล้างง่ายคือเราใช้ของ Canmake แล้วมันล้างยากมากๆนะคะแล้วก็หัวมันค่อนข้างเล็กปัดเลอะง่ายนิดนึงที่สำคัญคือ ODBO ถูกกว่าด้วยเราก็เลยแนะนำซื้ออันนี้เถอะเพราะว่าแบบมันหัวใหญ่แล้วก็เป็นตัวมาสคาร่าหัวเล็กที่ใช้ค่อนข้างง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ ODBO มันก็ปัดเลอะไหมมันก็แอบเลอะบ้างแต่น้อยมากถ้าเป็นแบบ
คนนะ ถามว่า
Canmake คือหยกอะค่อนข้างแบบใช้ไม่ค่อยเป็นเพราะว่าหัวมันค่อนข้างเล็กของตัวหัวเล็กอะเขาว่าจะมีความแบบว่าไม่ค่อยกินเนื้อมาสคาร่าเวลาเราจับช่อเราก็แค่ปัดซ้ายขวาแล้ว
ข้อดี
ขนตามันก็จะแบบเชิดเชิดขนตามันก็จะแบบเป็นช่อได้ง่ายขึ้นที่แบบใครอยากได้ความตาโตนะทุกคนปัดขนตาล่างเลยคือแบบปัดเถอะแม้จะใช้เวลานิดนึงแต่ว่า
เคล็ดลับ
finish มันสวยกว่าไม่ปัดเยอะมากๆทุกคนต้อง trust the process แล้วก็ ขยันนิดนึงอาจจะใช้เวลาแต่เราต้องสู้ค่ะ
ถัดมานะคะ
จะลง base ปากนะคะด้วยตัว for you to Tint Mousse นะคะเพราะว่าตัวนี้หยกชอบเอามาลงเป็น base นะคะเพราะว่ามันมีความฟุ้งมีความเบลอขอบปากได้ดีมากๆนะคะเป็นแบบลิป matte matte tint tint ที่หยกชอบมากๆนะคะสีนี้น่าจะเป็น404นะคะทุกคนมีความแบบ
มันก็จะ
nude nude ติ่งส้มนิดนึงนะคะตัวนี้ก็จะเกลี่ยๆแบบนี้เลยคือหยกอะพื้นปากเป็นคนที่บนเนื้อค่อนข้างน้อยนะคะคือหยกก็เคยฉีดฟิลเลอร์แล้วแหละแต่ว่ามันก็หายไปบ้างแล้วนะคะก็จะเน้นปากบนอะให้มันเลยๆไปนิดนึงเพราะว่าจะทำให้หน้ามันแบบมันดูป๊อปขึ้นปากมันดูอวบอิ่มมากขึ้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้คือแบบจาก
ปาก
การที่แบบฝึกแต่งหน้ามานานนะทุกคนต้องแบบรู้ว่าแบบผิวหน้าตัวเองหรือว่า หน้าของตัวเองอะตรงไหนที่เราต้องเสริมเพื่อให้มันมั่นใจขึ้นเพื่อทำให้มันแบบ หน้ามันป๊อปมากขึ้นมันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่างหยกอะทาปากอะคือหน้าเปลี่ยนเลยลิปอันที่2ที่มาเติมนะคะก็คือเปีย
อย่าง
Glow Tint นะคะเบอร์00อันนี้คือชอบมากก็เอามาเพิ่มความแบบว่าฉ่ำ glow นะคะติดทนซึ่งเพิ่มเติมก็คือช่วงนี้ชอบทำปากแมวมากนะคะก็จะเอาแปรงที่แบบเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะมาทาบางๆแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์วันนี้ใส่เป็นของบาลูเลนสี So Cloudy นะคะหยกชอบมากหยกรีวิวไปหลายรอบมากๆนะคะตามันก็จะนัวๆเป็นแบบสีเทาที่ใส่ง่ายตาดูแบบสวยละมุนนะคะแล้วก็ดูตาโตมากๆเลยแล้วก็ไปดู finish look กัน